วันนี้มาทำคลิปป้อนผลไม้ของคุณป้านา200 คะแนนนะคะคุณแม่ท่านฝากคุณป้าท่านฝากทางช่องปานขวัญนะคะขอให้คุณป้าและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะป้านาค่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขออนุญาตโยนให้พ่อพลายราชันนะคะขอบคุณป้านามากๆเลยนะคะ2นะคะ4ค่ะ6นะคะ โยนไง ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไม่กว่า กราบขอบพระคุณสาธุบุญอีกครั้งนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ